เนี่ย ไปแล้ว
เข้าไปข้างในเลยอ่ะ
น่าเห็นปะไหม้แล้วเห็นปะ
ช่วง ประตูเปิดพอดีเหรอมั้ง เออน่าช่วงประตูเปิดอ่ะ เดินเข้าไปอ่ะเห็นอ่ะ
อ่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ยังมีร้านตั้งอยู่เลย
โอ้โห ครับ เออ
ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ครับ
ร้านหายไปไหน
แล้วตอนแรกที่มันมีควันขึ้นมานี่คือน่าจะเป็นควันจากไอ้พลุที่จุดอะเนอะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอสะเก็ดไฟมันกระเด็นเข้าไปอะ
ใช่ อืม
เข้าไปในร้านแล้วคุณผู้ชมฮะคือใต้ดวงไฟไอ้ไฟอันนี้ไฟส่องสว่างนะ
ค่ะ
ไฟฟ้านะที่มันสว่างมากๆเนี่ยแต่ว่ามองสังเกตดีๆด้านใต้ของดวงไฟดวงนั้นเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นกลุ่มเพลิงเล็กๆเริ่มจากเล็กๆก่อน
อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วสักพักก็คือไอ้อาคารที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยวอดทั้งหลัง
ใช่ค่ะแล้วก็จะเห็นว่ามีคนที่อยู่ในร้านพยายามวิ่งหนีตายออกมาด้วยนะคะเนี่ยมันค่อยๆลุกลุกไปเรื่อยๆจนกลายเป็นภาพนี้แล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูมันไม่ได้มีแค่เปลวเพลิงอย่างเดียวอ่ะ
ครับ โอ้โหดู ครับนี่
เห็นอะไรพุ่งออกมาจากเปลวเพลิงไหมคะ
ทำไมมีเหมือนกับ เป็นพลุกระเด็นออกมาด้วยอ่ะ
เอ๊ะ นี่เขาจุดเฉลิมฉลองอะไรกันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าไปตรวจสอบดูในร้านแห่งนี้เขามีการลักลอบขายพลุไฟประทัดค่ะ
ครับ อ๋อพอโดนไฟเข้าไปก็เลยยิ่งไหม้ยิ่งระเบิดใหญ่เลย
อ๋อเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นบอกว่าเอ๊ะมีคนจุดพลุหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเพลิงไหม้ร้านแล้วก็มีประกายของดอกไม้ไฟออกมาแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าร้านแห่งนี้ลักลอบขายพวก
โอ้โห
ประทัดต่างๆนะคะพลุต่างๆด้วยดังนั้นเจ้าหน้าที่สภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาจุดพลุหน้าร้านกันเป็นร้านขายของยี่สิบบาทในร้านเนี่ยแน่นอนว่าร้านขายของยี่สิบบาทมีสินค้าอยู่เยอะมาก เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงมาฉีดน้ำสกัดไม่ให้ลุกลามเนื่องจากว่าพี่พัฒน์คุณผู้ชมดูถัดจากด้านหลังไปตรงนี้
อืม ครับ
จะเป็นบ้านเรือนประชาชน
โอ้โห
อีกประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใกล้มากนะ
ใกล้มากเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่มีชุมชนอยู่ด้านหลังก็เลยรีบฉีดน้ำก่อนเจ้าหน้าที่ต้องขอรถน้ำในพื้นที่รวมกว่าสิบคันมาช่วยกันฉีดดับเพลิงนะคะแล้วก็
โอ้ ไฟแรงมากเลยอ่ะ
ตอนที่ดับเพลิงเนี่ยเหมือนมีเสียงแก๊สหรือเสียงอะไรไม่รู้ระเบิดเป็นระยะระยะด้วยเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะปรากฏว่าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะดับเพลิงลงค่ะพบว่ามูลค่าความเสียหายประมาณห้าล้านบาทแต่ว่าโชคดีนะเหตุการณ์นี้คนที่อยู่ในร้านรวมถึงเจ้าของร้านไม่มีใครได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีออกมาทันนะคะ
ครับ อืมจากการสอบถามคนในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนี่นะครับอายุสักประมาณ
อ่า
สิบ สี่ถึงสิบห้า ปีมาจุดพลุโอ่งอยู่ที่หน้าร้านทีนี้อย่างที่บอกไปประกายไฟเนี่ยมันกระเด็นไปแล้วก็ไปติดเอาพวกพวงสายรุ้งอ่ะที่ประดับตกแต่งอยู่ในร้าน
ค่ะ
พอเริ่มลามปั๊บมันก็ไปติดของอื่นที่อยู่ในร้านเข้าหลังจากนั้นโอ้โหลุกพลึบเป็นกองไฟขนาดใหญ่เลยผู้ชมฮะพนักงานขายของกับลูกค้าก็วิ่งหนีกันอลหม่านก่อนที่เราจะได้เห็นภาพว่ามันมีพลุที่อยู่ในร้านที่ตั้งขายอยู่เนี่ยระเบิดขึ้นเป็นระยะ
อ่าทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครท่านก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าเบื้องต้นท่านบอกว่าร้านนี้มีการลักลอบจำหน่ายดอกไม้เพลิงแล้วก็พลุไฟซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะเพราะว่าการจะจำหน่ายจะต้องขออนุญาตก่อน
อืม ครับ
แล้วก็มันจะมีข้อกำหนดใช่ไหมคะว่าจะต้องตั้งอยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชนอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าร้านนี้ทำผิดกฎหมายต้องไปสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังฝากถึงประชาชนด้วยบอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้การจุดพลุหรือดอกไม้เพลิงถ้าเกิดว่าอยากจะทำจะต้องขออนุญาตต่อนายอำเภอท้องที่แล้วถ้าเกิดลักลอบจุดจะกลายเป็นความผิดทางกฎหมายค่ะมีโทษทั้งจำทั้งปรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าโดยเด็ดขาด
อืม
ย้ำเตือนประชาชนทั่วประเทศเลยนะคะเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะ
ครับ